เปี่ยมไปด้วยความศรัทธา รู้คุณค่าแห่งเธอ เพราะเธอคือกุลสตรี ไม่ไหวจริงๆค่ะ เป็นกุลสตรีก็จริงค่ะ แต่คุณจะเป็นตัวแทนไปประเทศไทยนะคะ มาหุ่นอะหุ่นไม่ไหวจริงๆค่ะ ตันหยงมาก เข้าใจว่าชุดว่ายน้ำไม่ได้แก้ผ้าเดินอยู่บนเวทีไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำเดินตลอด แต่คะแนนที่คุณจะเข้ารอบได้มันคือชุดว่ายน้ำนะคะ ที่จะส่งคุณเข้าสู่รอบต่อไป คันปากมากเลยค่ะ แบบว่า ปลดได้ไหม หรือประกวดใหม่ได้ไหม หรืออะไรยังไง แก้ไขเลยได้ไหมคะ MU Thailand ดิฉันเห็นแล้วแบบว่าขัดตามาก เมื่อคืนจะนอนไม่หลับค่ะ มานั่งดูวิดีโอ2รอบนะคะ ดูรายการย้อนหลัง2รอบ แล้วก็นอนข้างฝรั่งนะคะ ก็คือสามีดิฉันเองนะคะ เขาบอกว่า what the heck หรือ what the hell เกิดที่อะไรขึ้นอะไรประมาณนี้แบบว่าทำไมผู้หญิงสูงๆคนนั้นน่าจะได้นะ ไม่น่าใช่คนนี้นะ ดูเขาใส่ชุดว่ายน้ำสิ หุ่นเขาชุดว่ายน้ำเขาแบบว่าอย่างกับมีลูกแล้ว สามีพูดอย่างเงี้ยต้นขาก็ใหญ่พุงก็ย้อย เตี้ยก็เตี้ยช่วงล่าง สามีพูดจริงๆนะ ผู้ชายฝรั่งเขายังพูดแบบว่า tall girl น่าจะเป็นตัวที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยได้ดีกว่าคนนี้ นี่ก็เลยแบบว่าสามีส่ายหัวแล้วบอกว่า turn off ปิดมันเถอะ ไม่ไหวอะค่ะ เห็นแล้ว หาอะไรที่มันดูอินเตอร์อินเตอร์สูงสูงไปสู้กับประเทศอื่น ถ้าอยากจะได้ตำแหน่ง แต่ไม่ใช่ประกวดเพื่อ เส้นสายลายเรียงก็อย่าประกวดกันเลยแล้วกันนะคะ เมืองไทยนี่พูดจริงๆค่ะ เห็นแล้วเอื่อมค่ะ แอมเหนื่อยค่ะ แอมเห็นแล้วแอมเหนื่อยค่ะ หน้าชีก็สวยนะก็ให้นิดนึง แต่หุ่นนะคะไม่ไหวจริงๆค่ะ เอาหุ่น KAREN PEEM ไปแล้วเอาหน้ามาใส่ก็ยังจะดีกว่านะ หุ่น KAREN PEEM ยังดีกว่าหุ่นชีค่ะ โอเคนะคะ ชอบอะไรใช่แชร์ค่ะ ไม่ไหวค่ะ เปลี่ยนไปด้วยความอุบาทอุ๊ย จริงๆค่ะ ซีเรียสจริงๆนะคะ ตรงนี้ค่ะ อยากให้ประกวดใหม่หรือ ปลดเลยก็ได้ค่ะ เพราะ ไม่รู้ว่า อิสัตว์เอ้ย